สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าพีอะไปวิ่งที่ฮอด แต่ว่าพีไม่ได้รางวัล เพราะว่ามีแต่พี่มัธยม ซึ่งพี่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่มัธยมเขาวิ่งเร็วมีขายาว แต่ว่า เพราะว่า พี่อะตั้งใจวิ่งครับ พ่อหน่งอะก็เลยซื้อ iPhone เจ็ด ให้พี ซึ่งพีดีใจมากเลย และตอนนี้พีก็กำลังใช้ iPhone เจ็ด ตัดต่ออยู่โอเค พีก็บอกแค่นี้นะ สำหรับวันนี้ พีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ